ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการสร้างโปรเจกต์ใหม่ก็คือ Blank Project ในหน้าต่าง Welcome นี้ให้เลือกในส่วนของ New และคลิกที่ Blank Project นะครับ จากนั้นเราจะเลือกขนาดในตัวอย่างผมขอกำหนดเป็น Apple iPad Landscape นะครับ แล้วคลิก Create อันนี้จะเป็นธีมเบื้องต้นที่โปรแกรมเขาเตรียมไว้ให้ ทีนี้เวลาเราจะสร้างสื่อเนี่ย เราจะมีรูปแบบหรือมีธีมเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ดังนั้นเราจะไปที่คำสั่ง Themes แล้วไปเลือกธีม Blank และคลิก Yes อันนี้จะเป็นธีมแบบว่างเปล่าให้เราสร้างชิ้นงานที่เริ่มจากศูนย์เลยนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะลงมือสร้างชิ้นงานจริงๆเนี่ยผมอยากจะให้ไปกำหนดค่าโปรเจกต์ก่อนลงมือสร้างชิ้นงาน โดยไปที่เมนู Edit คำสั่ง Preference จากนั้นไปที่คำสั่ง Default นะครับ ตรงคำสั่ง Object Default เนี่ยทุกวัตถุเนี่ยปกติแล้วมันจะกำหนดเป็น specific time ซึ่งเราจะไม่ใช้ เราจะเปลี่ยนเป็น rest of slide นะครับ อย่างเช่น text caption มันก็จะมีให้เลือก specific time rest of slide แล้วก็ rest of project specific time เนี่ยมันก็จะเป็นเวลาที่ยืดหยุ่นได้นะครับของวัตถุ ถ้าเป็น rest of slide ก็คือเริ่มต้นสไลด์แล้วก็จบสไลด์พร้อมกันนะครับ ส่วน rest of project นี่ก็คือเริ่มต้นแล้วไปจบตรงจบโปรเจกต์เลย ซึ่งในกรณีนี้นะครับแนะนำเป็น rest of slide ก็คือเริ่มต้นพร้อมกันแล้วก็จบพร้อมกันไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆเลือกทีละวัตถุ แล้วก็กำหนดเป็น rest of slide เมื่อทุกวัตถุเป็น rest of slide หมดแล้วนะครับ ให้คลิกโอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าทำไมต้องเป็น rest of slide เดี๋ยวผมขอปรับ Master Slide ให้เป็น blank แล้วถ้าเรารู้สึกว่า Stage มันล้นหน้าจอออกไป เราก็ไปปรับ View จาก 100 เป็น Best Fit ก็จะเห็น Stage ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสร้างวัตถุหนึ่งอัน 2 อัน 3 อัน สังเกตไหมครับว่าเวลาเราสร้างวัตถุขึ้นมาเนี่ย ตรงไทม์ไลน์ด้านล่างมันก็จะมีเป็น layer ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ว่าอะไรอยู่บนอะไรอยู่ล่างนะครับ ทีนี้วัตถุทุกอันที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ผมได้กำหนดเป็น rest of slide ไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ สังเกตว่าถ้าเราเปลี่ยนความยาวของการแสดงผลของสไลด์ วัตถุอื่นๆจะเปลี่ยนตามหมดเลยเห็นไหมครับ เพราะว่าเบื้องต้นแล้วเนี่ยการสร้างสื่อเนี่ย มันจะเริ่มต้นและสิ้นสุดพร้อมกับระยะเวลาการแสดงผลของสไลด์ ดังนั้นถ้าเรามีวัตถุจำนวนมากเนี่ยมันจะสะดวกมาก ที่มันไปพร้อมกับสไลด์เลยแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่า วัตถุถูกตั้งเป็น specific time ดูนะครับ ถ้าวัตถุถูกตั้งเป็น specific time แล้วพอดีมีการเปลี่ยนระยะเวลาการแสดงผลของสไลด์แบบนี้ จะสังเกตว่า วัตถุไม่ได้ไปตามระยะเวลาการแสดงผลของสไลด์ แล้วถ้าเราจะต้องการให้เริ่มต้น และสิ้นสุดพร้อมกับสไลด์ เราต้องทำการ ค่อยๆลาก แบบนี้ทีละวัตถุ สังเกตว่าเสียเวลามากใช่ไหมครับ ดังนั้น ก่อนที่เราจะลงมือสร้างชิ้นงานเนี่ย เบื้องต้น ผมแนะนำว่าให้ไปกำหนดเป็น Rest of Slide ให้หมดทุกวัตถุเหมือนที่ตั้งไว้เมื่อตอนต้นคลิปนะครับ เพื่อทำให้เราทำงานสะดวกและรวดเร็วมากขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ